อำนาจอยู่ในมือผลโหวตชี้ชะตาแม้กลายเป็นวิญญาณวันนี้เราจะเล่นสองบทบาทที่สามารถกลับคืนมาได้หนึ่งตานะเราจะเล่นเป็นเจ้าพ่อนะเราสามารถไม่ให้ใครโหวตเราก็ได้หนึ่งครั้งแล้วก็บทบาทอีกบทบาทก็คือผู้คุมวิญญาณนะก็คือวันนี้ตั้งใจจะมาเล่นบทบาทในเกมนี้คือสามารถรอดได้หนึ่งตาหรือไม่ก็เกิดใหม่ได้ผมคัดมาสองบทบาทนะไปลุยกันเลยจัดไป ตาแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าพ่อมีบัตรอยู่สิบเจ็ดใบนะใช้ได้เลย อำนาจอยู่ในมือเราจะโหวตใครโหวตข้ามสิจ๊ะโอเคครับผมดาวเด่นคือสีสีทับทิมนะทุกคนดูจากแขนแล้วน่าจะทับทิมเราไปลุยกันเลยเจ้าพ่อเกมที่หนึ่งจะเป็นยังไงบทบาทนี้สามารถข้ามได้หนึ่งครั้งนะครับมาแล้ว
Make him an offer he
ฉันคือเจ้าพ่อสามารถกดข้ามได้หนึ่งครั้งแล้วทุกคนต้องทำตามจัดไปยุติการประชุมจริงๆเจ้าพ่อมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะ คือว่าเวลาข้ามหมดทุกคนแล้วสามารถรู้บทบาทได้ด่านนี้ด้วยวะมีจอมตะกะนะครับมีจอมโจรนะครับ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เดี๋ยวคอยก่อน มีคนมาไหมชมพู โอเคลาก่อนนะชมพูจ้ะ ลาก่อนนะขอโทษชมพูด้วย เราขึ้นจากท่อน้ำตาลว่าไงเมื่อกี้มีคนเห็นเปล่าวะ ว่าไงสีทองเฮ้ย เฮ้ย สีทอง สีทองหรือขาววะ
ไม่มีหมอนะเอยเราไปเปิดไฟคนเดียวแล้วมีชมพูตามมาแต่ว่าใครฆ่าชมไม่รู้
โอเคเราจะรอดได้ไหมเนี่ย เออผมเห็นว่าสีสีเงินนะหรือไม่ก็แดงนี่แหละวิ่งเข้าไปหาสีทองอะแล้วก็ตายเองอะสีทองน่าจะปาดหรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยนะสงสัยว่าทองอาจจะปาดก็ได้นะโอเคเราโบยทองไปเลยขอโทษทองด้วยนะโจรขโมยแฝงเปล่าใช่ผมอยากให้คิดแบบนั้นแหละ
ผมเป็นช่างประปา ผมทิ้งระเบิดไว้ที่หลุมอ่ะ มันวิ่งหาไอ้ขาวแล้วก็ไอ้มิ้นโจรน่าจะขโมยแฝงอ่ะ
ข่าวอยู่ไหน
อยู่ฝั่งขวา ฝั่งขวา
ข่าวไม่ได้อยู่น้ำตาลไม่ใช่เหรออะไรข่าวไม่ได้อยู่
ฟาร์มินไป
ข่าวไม่ได้อยู่เอาทองไปเลย
ฟาร์มินครับพี่
ข่าวอยู่กับผมที่ไหนล่ะ
ฟาร์มินไปครับ ถ้าผมมีหลุม
โอเคยุติไปเลยยุติไปเลย <laughs> โอเคยุติไปก่อนเพื่อโหวตผมนะเราต้องใช้สิทธิ์หน่อยทุกคน ไม่นะสีขาวไม่โต้แย้งเลยขาวไม่อยู่กับผมอะเมื่อกี้น้ำตาลตั้งหากอยู่กับผม จอมโจรคือสีเงินนะครับสีเงินคือคนไหนวะสีเงินคือคนไหนเนี่ย ไม่แน่ใจครับสีเงินคือคนไหน ไปกันดีฟ้าปะมีวิศวะด้วยเนี่ยระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดี ไปครับเรารีบไปห้องไฟเลย รีบไปหน่อยอร่อยแน่มีคนมาไหม โอเคข่าวและน้ำตาลปาดอีกตัวหนึ่งนะเราจะชนะไปด้วยกันเพื่อนเองต้องไปหาตัวปาดเรียบร้อย ย้อนเวลาน้ำตาลจัดการข่าวสิเฮ้ยไปจัดการข่าว น้ำตาล จัดการ จัดการสิ เออดีมากดีมากถ้าย้อนยังย้อนอีกผมปาดเอง โอ้โหย้อนอีกแล้ว <laughs> ทำได้อย่างนี้ดิโอเคให้มันรู้กันมั่งฮะว่าแฝงก็มีหัวใจ มารักใครแล้วมารักจริงจัดไปให้มันได้อย่างนี้ดิ
ข่าวห้องไฟครับ ผมบอกแล้วว่ามิ้นไป
เอามิ้นไปอะไร
เอามิ้นไป เออทองทิ้งระเบิดตรงขวามือกินไงส้มอยู่กับผมนะเว็บแรกตายสองอ่ะเอามิ้นไปก่อนไป
อะไรแล้วจะมามินได้ไงก็สีทองบอกว่าผมไปก็สีขาวตอนแรกอะถ้าผมเป็นโหวตผมเกมต้องจบนะ เมื่อกี้ทองก็บอกผมเป็นกระขาวแล้วนี่จะเอามิ้นออกไอ้ขาวมันตายไปแล้วเห็นไหมผมเป็นผู้พิทักษ์นะให้โล่ตัวเองแล้วก็ให้โล่ขาวไว้อะไอ้ขาวน่าจะโดนปาดหลายทีอยู่อะมิ้นไปถ้ามิ้นไม่จบต้องโหวตทองนะโอเค
เออเมื่อกี้กดแฮกเกอร์ดูอยู่คราวนี้
ไม่รอด แต่ผมชอบว่ะปาดหลายทีอยู่
กูเป็นแฮกเกอร์ epic กูดูได้ real time เลยว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง
อะใครอยู่ไหน
มิ้นมันยืนอยู่หน้าดักอยู่หน้าห้องไฟแล้วก็มีคนหนึ่งหายไป
โอ้โห ใครอะ
แล้วก็เจ้าย้อนปุ๊บเกิดใหม่ อีกคนหนึ่งก็ปาดอีก แล้วก็ย้อนอีกเกิดใหม่ แล้วอีกข่าวก็โดนปาดอีกไอ้ห้องไฟสองตัว
อีกคนใคร
ที่มึงอยู่อ่ะ
อีกคนใคร
ปาดหมดทั้งสองตัว
บอกสิให้ชัดเจนอีกคนคือใครเป็นแฮกเกอร์เนี่ยผมบอกผมเป็นผู้พิทักษ์ ให้ตายเถอะทองเนี่ยป้าดแล้วกดโหวตเลย โอเคข้ามไป จัดไปสับเปลี่ยนหาเจ้าเวลา เพื่อนผมบทอะไรวะไม่รู้นะครับสับเปลี่ยนขอบคุณมากสับเปลี่ยน ทำดีมีผลงานสีทองเป็นช่างประปานะครับโอเคช่างประปา จัดไปสับเปลี่ยนใครไม่รู้นะครับสีทองเป็นช่างประปานะครับโอเคทำไมเขานิ่งกันวะ ผมไม่มั่นใจเลยทำไมเขานิ่งกันนะครับไปเร็วทองช่างประปานะเราน่าจะปาดง่ายๆนะครับเดินตามไปเลย โอเคจัดการเรียบร้อยจบเกม
แบบเอ้ย
<laughs> สับเปลี่ยนเอ้ยขอบคุณมากสับเปลี่ยน ผลงานดีมากสับเปลี่ยนเนี่ยอันนี้คือผลงานที่ดี
That which you hold dear is also your great.
ถ้าผมเป็นลูกเรือนะผมหัวร้อนตายเจอสับเปลี่ยนแบบนี้มาครับผมบทบาทต่อไปเป็นผู้คุมวิญญาณนะแม้วิญญาณจะดับสลายแต่ก็สามารถฟื้นคืนชีพได้มาครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวคนจำได้นะครับเราใช้ชุดเป็นชุดนี้เลยจัดไปคนน่าจะจำไม่ได้นะเกมที่สองเราไปลุยกันสีเขียวดาวเด่นนะครับสีเขียวเหนียวซับหรือเปล่าแต่ยาเหนียวเราก็พอนะเพราะเราคือแฝงไงล่ะ
Nope.
อัตราการชนะค่อนข้างสูงนะ ไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์แล้วกันจัดไป
ทุกคนใจ
โจ๊กเกอร์มาแล้ว
ขี้ขลาด
ก็ถ้าโจ๊กเกอร์ดีเราก็จะจัดไปนะครับตัวนี้ฟื้นไม่ได้นะครับ โดนป้าดและจบเลยแต่โดนโหวตชนะนะโจ๊กเกอร์ไปครับได้เวลาปั่นป่วนแล้ววันนี้มีเจ้าพ่อวะใครมันแย่งบทบาทผมวะ ตัวแฝงไม่ปิดประตูอ่ะโอ้เล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้ไม่ปิดประตูอย่าหวังที่จะชนะเลยจริงๆนะแฝงเองอย่าหวังที่จะชนะเลย โอเคครับมีศพไหมครับ ไม่มีศพเลยเหรอวะ เฮ้ยอยาอยาอยา โอเค เฮ้ยขาวเป็นไร เป็นอะไรวะเนี่ย ตกใจเลยเป็นนายอำเภอเหรอ ตกใจเลยนะ โหวตข่าวเลย จริงๆเขาจะยิงผมนะแต่ไปยิงไอ้สีสีม่วงแทนไอ้ม่วงก็ยืนอยู่ไงมิ้นไปอะไรวะเขียวโดดท่อเหรอ มิ้นน่าสงสัยไม่มีไวแจ็คด้วยนะสบาย อะไรเห็นมิ้นวิ่งทำไมปาดม่วงอะไรผมไม่ได้ปาดไอ้ขาวอะปาดเอาไอ้ขาวไปเลยไอ้ขาวมุดท่อขึ้นมาปาดนะตอนนี้ผมเป็นคนดีนะเป็นกินนะครับผมเป็นกินนะครับเอาไอ้ขาวไปเลยให้ตายเถอะผมเห็นอยู่ไอ้ขาวปาดไอ้ม่วงนะโอเคเราพูดไปเรื่อยก่อนนะ
เดี๋ยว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 มึงฟังกูก่อนนะ
โอเค
กูเป็นผู้พิทักษ์นะ
โอเคจ้ะ
เว็บแรกอะไอ้ม่วงมันเดินมาปาดโล่กูแตกเว้ยไอ้ม่วงมันเดินมาปาดโล่กูแตกไอ้ขาวนั่นมันเป็นนายอำเภอจริงอะมั้งมันอาจจะยิงไอ้ม่วงก็ได้
โอเค มิ้นกับเหลืองอะไรวะ น้ำตาลอธิบายดีนะ
ไปไหมไอ้ม่วง
แต่เราโจ๊กไงอะไรเอาข่าวไปเลยอย่ามั่วน้ำตาลอย่าปกป้องเยอะในอำเภอคูดาวไม่ได้หรอกเอาอย่าลืมเอาข่าวออกนะเอาผมออกอย่าลืมเอาข่าวออกนะ โอเคโหวตตัวเองไปพูดเยอะ <laughs> ได้ผลเลยผมกินว่ะเขียวกินว่ะสับเปลี่ยนจะสับนะเว้ยตานี้เรียบร้อยจบเกมโอเคม่วงขอบใจมากนะที่เองรับ
พี่ฮีโร่เพชร ไอ้เหี้ยพี่ลิพี่ฮีโร่เพชร
รับลูกกระสุนแทนต้องขอบใจม่วงนะเองรับลูกกระสุนแทน
เฮ้ยพี่ฮีโร่เพชร ผมผมติดตามพี่อยู่นะ
ขอบคุณมากครับ
ว่าผมจะเจอพี่ผมเล่นมาร้อยตากว่าตา
โอเคน้องพี่ก็ดีใจที่ได้เจอน้องแต่พี่ชนะไงน้องโอเคขอบใจน้องมาก
โอ้โหพี่ฮีโร่เพชร ฮีโร่เพชรเป็นโจ๊ก
จริงๆผมน่าจะเล่นโจ๊กทุกตานะจริงๆนะพูดมั่วๆไปก็คนโหวตออกเองถึงแม้ผมจะเป็นลูกเรือบางตาผมพูดมั่วแบบนี้ผมก็โดนโหวตออกจริงๆไม่ได้พูดมั่วพูดมีสาระก็โดนโหวตออกแต่วันนี้เกมที่สองไปลุยกันไหมจริงๆต้องเกมที่สามผู้คุมวิญญาณไปลุยกัน สีแดงดาวเด่นนะครับผมสำหรับเกมที่สามนะผู้คุมวิญญาณสีแดงคุ้นๆนะเหมือนเจอกันเกมแรกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะมาตานี้เราจะได้เป็นผู้คุมวิญญาณไหมก็ต้องได้เป็นสิ ฉันสามารถคืนชีพได้ เราจะชนะสามตาติดไหมไปลุ้นกันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาไปลุยกันมีนักล่าด้วยนี่ว่า เราเป็นกับสีน้ำเงินนะฉลามสีน้ำเงิน ถือว่าเอามาเข้ากับสีอยู่มาครับผมมีโจ๊กเกอร์ด้วยว่ะ อย่าให้โจ๊กชนะเหมือนตาที่แล้วนะสีชมพูเดินกระตุกนะ โอเคก็ผมวะ โอเคลาก่อนนะเรียบร้อยโอ้ย โอเค หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเราโหวตสีแดงไปก่อนเลยนะผมเป็นฮันนี่บีเองศพอยู่ลานฟ้างผมก็สีขาวผมเป็นฮันนี่บีไอแดงปาดนะโหวตสีแดงไปหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไวเกิน
พูดไปเรื่อยไอ้มิ้ง
ฮันนี่บีบอกด้วยว่าผมเป็นฮันนี่บี
เจอกันทีไรก็พูดไปเรื่อยอ่ะมิ้งอ่ะ
ไปเรื่อยได้ไงวะ
โอ้นายมาทำคลิปเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เป็นโจ๊กเกอร์ดิ
โจ๊กเกอร์อะไรไม่ใช่
โอเคโอเคเราปาดเองอ่ะโทษที
ฉันเป็นฮันนี่บีอย่าบอกว่าแดงโจ๊กนะ
ไม่รู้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 ผมไม่รู้พี่ผมเป็นในนี้นะผมเป็นอันนี้นะผมเป็น
คนนี้ฮันนี่บีป่ะ
ผมเป็นนายอำเภอนะพี่นะผมเป็นในนี้แหละ
อ่าโอเคในอำเภอ
แล้วมีใครเป็นฮันนี่บีอีกไหมอ่ะมันไวเกินตอนแรกคิดว่าปาดกับดัก
อ่า ใช่ ใช่แล้วกับดักจริง
อืมชมพูเป็นฮันนี่ใช่ไหมล่ะเห็นชมพูถามอ่ะใช่ไหม
ๆอะไรไม่ใช่แล้ว
ยกมือชมพู
ฮันนี่มันเกาะผมอยู่ต้องช่วยผมสิ
เออก็ชมพูมันเล่นมันเล่นฮันนี่บัตรค้างห้าเกมได้แล้วมั้งนะเออชมพูผมเจอทีไรมันเล่นแต่ฮันนี่เลยล่ะ
ให้ชมพูด
เออมิ้นน่าจะบทอะไรอะมิ้น ผมไม่รู้นะว่ามิ้นบทอะไรแต่ที่รู้อะฮันนี่ตัวจริงคือชมพูนะ
ให้ชมพูดดิไอ้นี่ก็รู้เรื่องเขาไปหมด
เออคือชมพูนะฮันนี่ตัวจริงอะ
ชมพูพูดดิ
นี่แหละนี่แหละพี่ที่จริงใจใช่พี่หนูอะเป็นฮันนี่เว้ยแล้วหนูอะกอสีขาวแล้วพอทีเนี้ยมีน่ะมันปาดขาวพี่แล้วมันก็โหวตเองเลยจริงๆแล้วมันบอกว่าเป็นฮันนี่คืออะไรนะหนูงงคือตอนแรกไฟดับหนูกอสีขาวแล้วพอทีเนี้ยสีขาวกับสีมีน่ะมันเดินมาคู่กันเลยพี่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ฮันนี่ก่อผม มั่วแล้วมั่ว ฮันนี่ก่อผม
มันก็ปาดสีขาวนั่นแหละ แต่ว่าขอกรอบใครได้บ้างเอ่ยใครเป็นคนดีบ้างพี่พูดสิ
เฮ้ย ฮันนี่
หนูไม่ยังกรอบใครก็ได้ที่ไม่ใช่มิ้นกับแปง
เฮ้ยอะไรผมนี่แหละฮันนี่ไอ้สีชมพูมั่วนะเอาแดงไปเลย
เราโบราณคดี
อันนี้คือคือคือโกหกนะอันเนี้ย
อันนี้แค่แฝง ว่าฮันนี่แค่แฝงอันนี้เดินไปก่อนเลยเดี๋ยวฮันนี่ออกต่อเนี่ย
ชมพูมันก็ผมไม่ใช่เหรอโอเคลาก่อนทำไมผมไม่ข้ามวะเนี่ย ทำไมผมไม่ข้าม เฮ้ยขาวฮันนี่ก็ผมไม่ใช่เหรอวะ ฮันนี่ก็ผมอยู่หรือเปล่าหวานเจี๊ยบเลยเราหวานเจี๊ยบเลย เหลือแฝงตัวเดียวนะเพื่อนอยู่ไหนวะอ่ะเพื่อนอยู่นี่คอยสิ่งแล้วเราเพื่อนป้าสักตัวนะสิ่งให้เลย พร้อมสิ่งเพื่อน โอเคเหลืองมานี่มาเหลืองมานี่มา ระเบิดไปได้ไหม ลาก่อนนะเหลืองเอ้ย หวานเจี๊ยบครับผม เรามุดท่อไปแล้วกันนะเล่นเป็นโจ๊กเลยก็ได้ เมื่อกี้หันนี้เกาะผมไม่ใช่เหรอวะ ระเบิดไหม โอ้ยมีย้อนว่ะผมเพิ่งเคยเห็นว่าเกมนี้มีย้อนเราคืนชีพหนึ่งครั้งและเรียบร้อยครับผมเขียวตัวปุ่มนะ ว่าไงเรียบร้อยครับแตกสองครับผมจริงๆมีน้ำตาลด้วยเปล่าว่าไงเขียว
ไอ้ธงญี่ปุ่นอะสีอะไรวะ
เราเงียบไปดีฝ่าไหม โอเคเงียบไว้เงียบไว้เขาจำเสียงผมได้แล้วมั้ง
ผมเกาะใครหรือยังอะเออหรือว่ายังไม่ได้เกาะ เมื่อกี้ผมย้อนไปแล้วนะมันไม่ฟื้นเลยเหรอ
ไม่คือคือตอนเนี้ยเกาะเกาะสีสีน้ำเงินไปละแต่รู้สึกว่าแปลกๆนะ
แปลกๆนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรน่าน่าจะไม่ใช่
โอเคแปลกๆนะ
พี่พี่ข้ามไปก่อนเลยก็ได้ถ้าน่าจะไม่มีมั้งเอ้ยแต่ก็ไม่มีดิไม่ใช่ดิน้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินไม่ใช่
โหวตแดงไป เราข้ามนะเพื่อมีโจ๊กไอ้แดงอาจจะโจ๊กก็ได้นะ เรียบร้อยโจ๊กไหมไม่โจ๊กป่ะโจ๊กป่ะวะโจ๊กไหมเอาเฮ้ยฮันเตอร์ เรียบร้อยชนะดิเอ็งเอ็งเอ็งโกหกนะฮันนี่โกหกนะ
เฮ้ย
ฮันนี่โกหกนะ
อะไรอะไร เออขอโทษ
ชนะเพราะแฝงนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ ผมว่านะผู้คุมวิญญาณเนี่ยอัตราการชนะค่อนข้างสูงเลยนะทุกคน หวานเจี๊ยบ แต่ถ้าเมื่อกี้ hunter ยิงเราก็มีเรื่องเหมือนกันนะ หรือว่ายิงเพื่อนเรานะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการเล่นเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับเจ้าพ่อกับผู้คุมวิญญาณแล้วก็โจ๊กเกอร์วันนี้สนุกมากเลยนะ ชนะสามตาติด เอาเรื่องไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ โอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย